รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก นักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาถึงเพื่อพักผ่อน และทำรายงานเกี่ยวกับธรรมชาติ กลุ่มนักศึกษาได้แก่เอก นักศึกษาปี 4ผู้ชอบค้นคว้าความจริง ปอแฟนสาวของเอกที่เรียนวิทยาศาสตร์ และเพื่อนสนิทของเอกสองคนคือก้องและมิก เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึง พนักงานต้อนรับยิ้มแย้มและแนะนำให้รู้จักกับรีสอร์ทและห้องพักของพวกเขา แต่เมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีสาวที่สิงสู่ที่นี่จากชาวบ้านในละแวกนั้น ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกและอยากรู้ความจริง ในคืนแรกที่เข้าพัก เอกและเพื่อนๆได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆจากทางห้องน้ำ ทุกคนคิดว่าคงเป็นเสียงลม แต่เอกไม่เชื่อและตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอกพบกับพนักงานเก่าแก่ของรีสอร์ทชื่อว่าป้าทิม ซึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยถูกฆาตกรรมในรีสอร์ทนี้เมื่อหลายปีก่อน หญิงสาวคนนั้นชื่อว่าแก้ว เธอเป็นสาวใช้ในรีสอร์ทและถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แต่ผู้กระทำยังไม่ถูกจับกุม เอกเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อเขาพบว่าหลายคนที่เคยมาพักที่นี่เจอเรื่องแปลกๆ เช่นเห็นเงาคนในกระจกหรือได้ยินเสียงร้องไห้ในเวลากลางคืน เมื่อคืนที่สองมาถึง เอกตัดสินใจที่จะเฝ้าดูห้องน้ำที่มักมีเสียงร้องไห้ ทุกคนในกลุ่มรู้สึกกังวลและกลัว ตอนนี้ความลับของรีสอร์ทเริ่มเผยออกมาแล้ว และเอกก็เริ่มเข้าใกล้ความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาและเพื่อนๆ ไปตลอดกาล ในคืนที่สอง เอกและเพื่อนๆตัดสินใจเฝ้าดูห้องน้ำที่มักมีเสียงร้องไห้ พวกเขานำกล้องถ่ายรูปและเครื่องบันทึกเสียงมาตั้งไว้ เอกมีความหวังว่าจะจับภาพหรือเสียงของผีสาวแก้วได้ เมื่อเวลาผ่านไปเที่ยงคืน ความเงียบสงัดก็แผ่ปกคลุมรีสอร์ท ทุกคนเริ่มรู้สึกหนาวและกลัว ทันใดนั้นเสียงร้องไห้เบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นดังมาจากห้องน้ำ ทุกคนหันไปมองและเห็นเงาของหญิงสาวในกระจก ปอร้องเสียงดังด้วยความตกใจ เงานั้นหันมามองพวกเขาแล้วหายวับไปในพริบตา ทุกคนตะลึงกับสิ่งที่เห็น แต่เอกกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลัง เอกรีบไปเปิดกล้องถ่ายรูปและดูภาพที่ถ่ายได้ แต่ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ทุกคนเริ่มสงสัยในสิ่งที่พวกเขาเห็น เอกจึงตัดสินใจจะสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงสาวที่ชื่อแก้ว เอกไปหาป้าพิมพ์อีกครั้ง และครั้งนี้ป้าพิมพ์เล่าเรื่องราวของแก้วให้ฟังอย่างละเอียด แก้วเป็นสาวใช้ที่ทำงานในรีสอร์ท เธอถูกหลอกลวงโดยคนรักและถูกฆาตกรรมที่นี่ ป้าพิมพ์บอกว่าแก้วถูกฝังอยู่ในป่าหลังรีสอร์ท เอกตัดสินใจไปหาหลุมศพของแก้วในวันถัดไป รุ่งเช้าเอกและเพื่อนๆได้เดินทางไปยังป่าหลังรีสอร์ท พวกเขาพบกับหลุมศพของแก้วที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม ทุกคนรู้สึกขนลุกและเศร้าเมื่อเห็นสภาพที่น่าสลดของหลุมศพ เอกสัญญากับแก้วว่าจะหาความจริงและทำให้เธอได้รับความยุติธรรม เอกเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับคนรักของแก้วและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ในขณะที่พวกเขากำลังค้นหาความจริง ก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่นเสียงฝีเท้าตามหลังหรือการได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกติดตามโดยบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น และความลับของรีสอร์ทก็เริ่มเปิดเผยออกมามากขึ้น หลังจากที่เอกและเพื่อนๆได้พบหลุมศพของแก้ว พวกเขาก็เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคนรักของแก้วที่อาจเป็นฆาตกร ในขณะที่พวกเขากำลังค้นหาเอกสารเก่าในห้องสมุดของรีสอร์ท ปอก็พบกับรูปถ่ายเก่าที่มีแก้วและชายหนุ่มคนหนึ่งในภาพ ชายหนุ่มในภาพชื่อว่าธนา เป็นคนรักของแก้วที่เคยทำงานในรีสอร์ทนี้ด้วยกัน เอกตัดสินใจจะสืบหาว่าธนาอยู่ที่ไหนในปัจจุบัน คืนถัดมาขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับ เอกก็ฝันเห็นแก้วมายืนอยู่ปลายเตียง แก้วไม่ได้พูดอะไรแต่ชี้ไปที่หน้าต่าง เอกสะดุ้งตื่นและมองไปที่หน้าต่าง เขาเห็นเงาดำๆอยู่ข้างนอก เอกรีบไปปลุกปอกล้องและมิก พวกเขาเปิดหน้าต่างออกไปดูแต่ไม่มีใครอยู่ ทุกคนรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง และพวกเขาตัดสินใจจะไปสืบหาความจริงที่บ้านของธนาในวันรุ่งขึ้น เมื่อพวกเขาไปถึงบ้านของธนา พวกเขาพบว่าธนาอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ธนาต้อนรับพวกเขาด้วยความสงสัย แต่เมื่อเอกบอกเรื่องแก้ว ธนากลับเงียบและมีท่าทีหวาดกลัว ธนายอมรับว่าเขาเคยรักแก้วแต่ไม่ใช่ผู้ที่ฆ่าเธอ ธนาเล่าว่าในวันที่เกิดเหตุ เขาได้ทะเลาะกับแก้วอย่างรุนแรงและแก้วได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า หลังจากนั้น ธนาก็ไม่ได้พบแก้วอีกเลย จนกระทั่งมีข่าวว่าเธอถูกพบว่าเสียชีวิต เอกเริ่มสงสัยว่ามีคนอื่นที่อาจเป็นฆาตกร และพวกเขาตัดสินใจจะหาคนที่รู้เรื่องราวในอดีตเพิ่มเติม ขณะที่พวกเขากลับมาที่รีสอร์ท พวกเขาพบว่าห้องของพวกเขาถูกค้นหาและสิ่งของในห้องถูกรื้อกระจาย มีข้อความเขียนด้วยเลือดบนกำแพงว่า หยุดค้นหาความจริงไม่งั้นจะต้องตาย ทุกคนรู้สึกตกใจและกลัว เอกไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าความจริงต้องถูกเปิดเผย และจะไม่หยุดจนกว่าจะหาคนร้ายตัวจริงได้ ความลับของรีสอร์ทเริ่มเข้มข้นขึ้น และเอกก็ใกล้ที่จะค้นพบความจริงที่น่ากลัว หลังจากกลับมาที่รีสอร์ทและเห็นข้อความขู่ ทุกคนในกลุ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่เอกยืนยันที่จะสืบหาความจริงต่อไป เอกตั้งใจที่จะพบกับป้าพิมพ์อีกครั้ง เพราะเชื่อว่าป้าพิมพ์อาจรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อเอกและเพื่อนๆไปหาป้าพิมพ์ พวกเขาพบว่าป้าพิมพ์ถูกทำร้ายและบาดเจ็บหนัก ป้าพิมพ์บอกกับเอกว่าเธอถูกทำร้ายเพราะรู้มากเกินไป ป้าพิมพ์เล่าว่าในคืนที่แก้วถูกฆาตกรรม เธอเห็นเงาคนในป่าและได้ยินเสียงทะเลาะกัน แต่เธอไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้าย เอกตัดสินใจจะไปค้นหาที่ป่าหลังรีสอร์ทอีกครั้ง และในครั้งนี้พวกเขาเตรียมพร้อมมากขึ้น พวกเขานำไฟฉายและอุปกรณ์สื่อสารไปด้วย เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่า ทุกคนรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้าดูอยู่ ทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่ได้มาจากคนในกลุ่ม เอกใช้ไฟฉายส่องไปที่เสียงนั้น และพบกับเงาคนที่วิ่งหนีเข้าไปในความมืด ทุกคนรีบตามไปแต่ไม่สามารถจับได้ พวกเขาพบกับสถานที่ที่เหมือนกับถูกใช้เป็นที่ซ่อนศพ มีร่องรอยของเลือดและเสื้อผ้าเก่าของแก้วที่ถูกทิ้งอยู่ ปอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจและเสนอให้กลับไปที่รีสอร์ท แต่เอกยืนยันที่จะค้นหาต่อ พวกเขาจึงตัดสินใจพักที่ป่านั้น เพื่อค้นหาความจริงในวันถัดไป ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังหลับ เอกได้ยินเสียงเดินเบาๆใกล้ๆ เขาใช้ไฟฉายส่องไปและพบกับแก้วยืนอยู่ แก้วบอกให้เอกหยุดค้นหา เอกตะโกนเรียกเพื่อนๆ แต่เมื่อพวกเขามาถึงแก้วก็หายไป เอกเล่าให้เพื่อนๆฟังและทุกคนเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้น รุ่งเช้า พวกเขาพบกับร่องรอยของการต่อสู้ และพบกับขวดน้ำยาเคมีที่ใช้ฆาตกรรมแก้ว เอกเชื่อว่าคนร้ายยังคงอยู่ใกล้ๆ เมื่อพวกเขากลับมาที่รีสอร์ท พวกเขาพบว่ามีคนในรีสอร์ทที่ดูน่าสงสัย และคอยติดตามพวกเขาตลอดเวลา ความจริงเริ่มเปิดเผยมากขึ้น และเอกก็ใกล้จะพบกับคนร้ายที่แท้จริง ซึ่งอาจเป็นใครบางคนที่พวกเขาไม่คาดคิด หลังจากกลับมาที่รีสอร์ทและพบว่ามีคนคอยติดตามพวกเขา เอกเริ่มสงสัยว่าคนร้ายอาจเป็นคนในรีสอร์ทเอง เอกตัดสินใจจะพูดคุยกับพนักงานทุกคนเพื่อค้นหาความจริง ขณะที่เขากำลังคุยกับพนักงานบางคน เขาสังเกตเห็นท่าทางแปลกๆของนายวันชัยผู้จัดการรีสอร์ท นายวันชัยดูตื่นตระหนกเมื่อถูกถามถึงเหตุการณ์ในอดีต เอกเริ่มเชื่อว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับนายวันชัยที่ต้องสืบหา ในคืนนั้น เอกและเพื่อนๆตัดสินใจเฝ้าดูนายวันชัย พวกเขาแอบตามไปและพบว่าเขากำลังเดินทางไปยังป่าหลังรีสอร์ท เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่า พวกเขาเห็นนายวันชัยขุดบางอย่างขึ้นมา มันเป็นกล่องเหล็กที่มีขวดน้ำยาเคมีและจดหมายเก่า เอกเปิดจดหมายนั้นและพบว่ามันเป็นจดหมายขู่จากผู้ที่ฆ่าแก้ว เนื้อหาจดหมายบอกว่าแก้วรู้ความลับบางอย่างที่เกี่ยวกับการทุจริตในรีสอร์ท นายวันชัยรู้สึกตัวว่ามีคนแอบตาม เขารีบหนีไป แต่เอกและเพื่อนๆสามารถจับตัวเขาได้ นายวันชัยยอมรับว่าเขารู้เรื่องการฆาตกรรมแก้ว แต่ไม่ใช่ผู้ลงมือ เขาเล่าว่าในคืนที่เกิดเหตุ เขาเห็นชายคนหนึ่งกำลังทะเลาะกับแก้ว ชายคนนั้นเป็นคนในเงามืดที่มีอิทธิพลในรีสอร์ทและเป็นผู้บงการทุกอย่าง เอกตัดสินใจจะหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะ เขาและเพื่อนๆ เริ่มค้นหาเอกสารและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในรีสอร์ท ขณะที่พวกเขากำลังค้นหา อยู่ๆก็มีไฟดับและมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เอกเปิดประตูและพบกับเงาของแก้วยืนอยู่ แก้วชี้ไปที่กล่องเหล็กในมือของเอกและบอกให้เขาเปิดออก เมื่อเอกเปิดกล่อง เขาพบกับเอกสารสำคัญที่สามารถเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการทุจริตและฆาตกรรม ทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าหนักๆมุ่งตรงมาทางพวกเขา เอกและเพื่อนๆต้องรีบซ่อนตัวและเห็นเงาคนร้ายเข้ามาในห้อง คนร้ายพยายามค้นหาเอกสารแต่ไม่พบ เอกและเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นและกลัวว่าพวกเขาอาจถูกฆ่าปิดปาก ความจริงเริ่มเปิดเผยมากขึ้น และเอกก็ใกล้จะรู้ตัวคนร้ายที่แท้จริง ทุกคนต้องหาทางรอดพ้นจากอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา หลังจากเงียบเสียงฝีเท้าของคนร้าย ทุกคนก็หายใจโล่งแต่ยังคงระแวดระวัง เอกเปิดเอกสารสำคัญและพบข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตในรีสอร์ท มีหลักฐานว่าเจ้าของรีสอร์ทและกลุ่มคนในเงามืดเป็นผู้บงการทั้งหมด เจ้าของรีสอร์ทที่ชื่อว่านายทศพล มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของแก้ว เพื่อปิดปากเธอไม่ให้เปิดเผยความจริง เอกและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะนำหลักฐานเหล่านี้ไปให้ตำรวจ แต่พวกเขาต้องหาทางออกจากรีสอร์ทให้ได้ก่อน ในขณะที่พวกเขากำลังวางแผนเพื่อหนีออกจากรีสอร์ท ไฟฟ้าก็กลับมาติดอีกครั้ง ทุกคนรู้สึกว่ามีความหวังแต่ต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด ขณะที่พวกเขากำลังเก็บของ นายวันชัยกลับเข้ามาในห้องและบอกว่า ต้องรีบหนี เพราะนายทศพลรู้เรื่องที่พวกเขาค้นพบ เอกและเพื่อนๆตัดสินใจเชื่อในตัวนายวันชัยและวางแผนหลบหนีออกจากรีสอร์ทด้วยกัน ขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากรีสอร์ท พวกเขาถูกขัดขวางโดยกลุ่มคนของนายทศพล ทุกคนต้องต่อสู้และวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต เมื่อพวกเขามาถึงป่า พวกเขาพบกับแก้วที่นำทางพวกเขาไปยังทางออกลับของรีสอร์ท ขณะที่พวกเขากำลังจะออกไปจากป่า นายทศพลและลูกน้องได้ตามมาทัน พวกเขาพยายามจะหยุดเอกและเพื่อนๆ เอกตัดสินใจเผชิญหน้ากับนายทศพลและกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้ฆ่าแก้ว นายทศพลยอมรับความจริงและเผยว่าที่ทำไปเพราะความรู้ และต้องการปกปิดความทุจริต ขณะที่นายทศพลพยายามจะทำร้ายเอก ทันใดนั้นเงาของแก้วก็ปรากฏขึ้นและจับตัวนายทศพลไว้ แก้วบอกว่าความยุติธรรมต้องได้รับการคืน และเธอจะไม่ปล่อยให้นายทศพลหนีไปได้ ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุและจับกุมนายทศพลพร้อมกับลูกน้องของเขา เอกและเพื่อนๆได้รับการช่วยเหลือและนำหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจ ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย และแก้วก็ได้รับความยุติธรรมที่เธอสมควรได้รับ เมื่อทุกอย่างจบลง เอกและเพื่อนๆได้กลับไปยังรีสอร์ทอีกครั้งเพื่อทำพิธีส่งวิญญาณของแก้วไปสู่สุคติ พวกเขารู้สึกว่าแก้วได้จากไปอย่างสงบ และรีสอร์ทก็กลับมามีบรรยากาศที่สงบสุขอีกครั้ง หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผย และนายทศพลถูกจับกุม เอกและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะทำพิธีส่งวิญญาณแก้วไปสู่สุคติ พวกเขาติดต่อกับพระในหมู่บ้านใกล้ๆเพื่อมาช่วยทำพิธี พระบอกว่าเพื่อให้วิญญาณแก้วสงบสุข พวกเขาต้องทำพิธีที่หลุมศพของแก้ว ในวันรุ่งขึ้นเอกปอก้องและมิกได้นำดอกไม้และธูปเทียนไปยังหลุมศพของแก้ว พวกเขาจัดเตรียมสถานที่และเชิญพระมาทำพิธี เมื่อพระเริ่มสวดมนต์ ทุกคนรู้สึกถึงบรรยากาศที่เงียบสงบและมีพลังบางอย่างแผ่ซ่านออกมา ขณะที่พระทำพิธี เอกเห็นเงาของแก้วยืนอยู่ใกล้ๆหลุมศพ แก้วยิ้มและดูมีความสุข เธอรู้ว่าตอนนี้เธอจะได้ไปสู่ที่สงบ หลังจากพิธีเสร็จสิ้น พระบอกให้ทุกคนจุดธูปเพื่ออธิษฐานให้แก้วไปสู่สุคติ ทุกคนทำตามและอธิษฐานด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความสงสาร ทันใดนั้น ลมเย็นๆพัดผ่านทุกคนรู้สึกว่ามีบางอย่างเบาลง แก้วปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้ายและกล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยให้ความจริงถูกเปิดเผยและส่งฉันไปสู่ที่สงบ ฉันจะไม่ลืมความกรุณาของพวกเธอ แก้วหายไปในอากาศและทุกคนรู้สึกได้ว่าเธอได้ไปสู่ที่ที่ดีกว่าแล้ว หลังจากพิธี ทุกคนกลับมาที่รีสอร์ทและพบว่าบรรยากาศที่นี่เริ่มสดใสและสงบสุข ไม่มีเสียงร้องไห้หรือเหตุการณ์แปลกๆอีกต่อไป เอกและเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าการค้นหาความจริงและความยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเขาสัญญาว่าจะจดจำแก้วและเรื่องราวของเธอไว้เสมอ รีสอร์ทกลับมาดำเนินกิจการตามปกติ และมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากขึ้นเพราะได้ยินเรื่องราวการช่วยวิญญาณของแก้ว เอกและปอกลับไปมหาวิทยาลัยและทำรายงานเกี่ยวกับการผจญภัยของพวกเขา ทุกคนในกลุ่มรู้สึกว่าได้รับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม เรื่องราวของแก้วกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในหมู่บ้านและรีสอร์ทนั้น วิญญาณของแก้วได้พักผ่อนในสันติสุข และรีสอร์ทก็กลับมาเป็นที่พักผ่อนที่มีความสุข หลังจากการผจญภัยที่รีสอร์ท ทุกคนกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่เรื่องราวที่พวกเขาได้เผชิญหน้ากับผีสาวแก้วยังคงตราตรึงในความทรงจำ เอกและปอใช้ประสบการณ์ที่ได้รับมาเขียนรายงานและนำเสนอในชั้นเรียน เรื่องราวของพวกเขาทำให้เพื่อนๆ และอาจารย์รู้สึกทึ่งและประทับใจ รายงานของเอกไม่เพียงแค่เล่าเรื่องการเผชิญหน้ากับวิญญาณ แต่ยังสอดแทรกบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความจริง ความยุติธรรมและการไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง ก้องและมิกเองก็ได้รับแรงบันดาลใจจากประสบการณ์นี้ พวกเขาตัดสินใจที่จะตั้งกลุ่มนักศึกษาสืบสวนเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและต้องการความช่วยเหลือ รีสอร์ทที่พวกเขาเคยไปก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น นักท่องเที่ยวมากมายเริ่มมาพักผ่อนและเยี่ยมชม โดยมีเรื่องราวของแก้วเป็นจุดดึงดูดใจ นายวันชัยซึ่งเป็นพนักงานของรีสอร์ทได้รับการยกย่องจากความกล้าหาญในการช่วยเหลือเอกและเพื่อนๆ เขากลายเป็นผู้นำที่ดีของรีสอร์ทและช่วยให้ธุรกิจเติบโต เรื่องราวของแก้วกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านใกล้เคียง ทุกคนรู้สึกถึงความกรุณาและความเสียสละของเอกและเพื่อนๆ ที่ทำให้แก้วได้รับความยุติธรรม ชีวิตของเอกและปอได้เปลี่ยนแปลงไป พวกเขารู้สึกว่าการเผชิญหน้ากับวิญญาณแก้วได้ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และมีความเข้าใจในเรื่องราวของคนอื่นมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยความซื่อสัตย์และตั้งใจที่จะทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่น หรือการสืบหาความจริงในเรื่องราวที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ทุกคนในกลุ่มรู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ได้สร้างความผูกพัน และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ในคืนสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะกลับไปมหาวิทยาลัย ทุกคนมารวมตัวกันที่รีสอร์ทอีกครั้ง เพื่อกล่าวคำอำลาและขอบคุณแก้วที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโต พวกเขาจุดธูปและกล่าวคำอธิษฐานขอให้แก้วได้พักผ่อนอย่างสงบสุข และพวกเขาสัญญาว่าจะไม่ลืมเรื่องราวของเธอ เมื่อธูปดับลงทุกคนรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ดีและเบาขึ้น พวกเขารู้ว่าแก้วได้จากไปอย่างสงบ และรีสอร์ทก็ได้รับความสุขและความสงบสุขอีกครั้ง เรื่องราวของผีสาวในรีสอร์ทที่เคยเป็นความลับ ได้กลายเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหมายและบทเรียนที่มีค่า หลังจากที่ทุกอย่างสงบลง เอกและเพื่อนๆได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่เรื่องราวของแก้วยังคงอยู่ในใจของพวกเขาทุกคน เอกได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับการผจญภัยครั้งนี้ เขาเล่าเรื่องราวอย่างละเอียดเกี่ยวกับการพบกับวิญญาณและการเปิดเผยความจริง ปอรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ทำให้เธอเข้าใจเรื่องราวของคนอื่นมากขึ้น และเธอก็ได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมต้องได้รับการสืบค้นไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ก้องและมิกได้รับแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งที่ดีและช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาตั้งกลุ่มนักศึกษาสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ทั้งสี่คนได้นำเรื่องราวของพวกเขามาแบ่งปันในชั้นเรียนและในกลุ่มเพื่อน ทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขา นายวันชัยได้รับการยกย่องจากเพื่อนร่วมงานและชาวบ้าน เขากลายเป็นผู้จัดการที่ทุกคนเคารพและเชื่อถือ และรีสอร์ทก็กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง ทุกครั้งที่เอกกลับมาเยี่ยมรีสอร์ท เขาจะไปเยี่ยมหลุมศพของแก้วและอธิษฐานให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบสุข ในวันหนึ่งขณะที่เอกกำลังนั่งอยู่ที่หลุมศพ เขารู้สึกถึงความเย็นและเห็นเงาของแก้วยืนอยู่ใกล้ๆ แก้วยิ้มและกล่าวคำขอบคุณอีกครั้งก่อนที่จะหายไป เอกเชื่อว่าแก้วได้ไปสู่ที่สงบสุขแล้ว และไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป ปอเองก็รู้สึกถึงความสงบใจเมื่อได้รู้ว่าแก้วได้รับความยุติธรรม และเธอรู้สึกภูมิใจในความกล้าหาญของเอกและเพื่อนๆ ก้องและมิกได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆ และครอบครัวว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีและมีคุณค่า พวกเขารู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ทำให้พวกเขาเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ทุกคนในกลุ่มรู้สึกว่าการเผชิญหน้ากับเรื่องราวของแก้ว ได้ทำให้พวกเขาเห็นคุณค่าของความจริงและความยุติธรรม เรื่องราวของแก้วกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่บ้านและรีสอร์ทนั้น ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างรู้สึกถึงความรักและความกรุณาของแก้ว ในที่สุดทุกคนก็ได้เรียนรู้ว่าการเผชิญหน้ากับความกลัว และการสืบค้นความจริงเป็นสิ่งที่มีค่า และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เอกและเพื่อนๆได้สัญญาว่าจะทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป โดยมีเรื่องราวของแก้วเป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งที่ดี รีสอร์ทกลับมาเป็นที่พักผ่อนที่มีความสุขและสงบสุข นักท่องเที่ยวมากมายมาเยี่ยมชมและสัมผัสกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหมาย เวลาผ่านไปไม่นานเอกปอก้องและมิกกลับมาเยี่ยมรีสอร์ทอีกครั้ง พวกเขายืนมองวิวทิวทัศน์และคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยความประทับใจ พวกเขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้จัดการรีสอร์ทคนใหม่ฟัง ผู้จัดการคนนี้ชื่นชมและขอบคุณพวกเขาที่ช่วยทำให้รีสอร์ทกลับมามีความสงบสุข เอกได้เขียนบันทึกเรื่องราวนี้และตีพิมพ์เป็นหนังสือ ซึ่งได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง หนังสือเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ที่เผชิญกับความอยุติธรรมและความลึกลับ ปอได้ใช้ประสบการณ์นี้ในการศึกษาและวิจัยเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เธอได้รับทุนการศึกษาและได้รับการยอมรับในวงการวิชาการ ก้องและมิกกลายเป็นนักสืบที่มีชื่อเสียง พวกเขาได้ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ และช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขารู้สึกว่าชีวิตของพวกเขามีความหมายมากขึ้น นายวันชัยได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และกลายเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่ทุกคนเคารพรัก เขาดูแลรีสอร์ทอย่างดีที่สุดเพื่อให้เป็นสถานที่ที่มีความสุขและปลอดภัย ทุกครั้งที่เอกและเพื่อนๆกลับมาเยี่ยมรีสอร์ท พวกเขาจะไปเยี่ยมหลุมศพของแก้วและอธิษฐานให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบสุข ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างรู้สึกถึงความรักและความกรุณาของแก้ว เรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่บ้านและรีสอร์ทนั้น ทุกคนในกลุ่มรู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา และทำให้พวกเขาเห็นคุณค่าของความจริงและความยุติธรรม เรื่องราวของแก้วไม่เพียงแค่เป็นเรื่องราวของผีสาวในรีสอร์ท แต่เป็นเรื่องราวของความกล้าหาญ ความรักและการไม่ยอมแพ้ต่อความอยุติธรรม เอกปอก้องและมิก ได้เรียนรู้ว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้า และการสืบค้นความจริงเป็นสิ่งที่มีค่าและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ในที่สุดทุกคนก็ได้เรียนรู้ว่าการทำความดี และช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญที่สุด เรื่องราวของแก้วกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด และทุกคนรู้สึกถึงความรักและความกรุณาของเธอ เมื่อเอกและเพื่อนๆยืนมองวิวที่สวยงามของรีสอร์ท พวกเขารู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ได้สร้างความทรงจำและบทเรียนที่มีค่าที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต